ที่ผมเริ่มลองคุยกับตัวเองดูอีกทีหนึ่ง
ครับ
ว่าจริงๆแล้วผมทำอะไรได้และผมอยากทำอะไรเพราะผมไม่อยากให้ความรู้หรือประสบการณ์อะไรต่างๆมันตายไปกับตัวผม
ครับ
ผมอยากให้เด็กไทยสักคนไปได้ไกลกว่าผมถ้าผมไปได้ต้องมีคนไปได้ไกลกว่าผม
ครับสวัสดีครับพี่เจโอ
สวัสดีครับผม
ครับแนะนำตัวเองสักนิดนึงครับผม
ชื่อ J.O. รัชเดช เครือทิวาครับผม
โอเคครับทีนี้เนี่ยคำว่า J.O. เนี่ยมาจากไหนครับ
จริงๆก็มีนักข่าวตอนสมัยผมเด็กๆอะครับ
ครับ
เขาจะเรียกเจ้าโอมเจ้าโอมแล้วก็ประจวบว่าตอนนั้นมีกีฬามหาลัยโลกนะครับมันดูอินเตอร์นิดนึงมีรุ่นพี่นักบาสที่เป็นทีมชาตินะครับเขาก็
เจ้า ครับ
เรียก J.O. J.O. ก็ย่อมาจากเจ้าโอมนะครับผมก็เลยชื่อนี้น่าจะฟังดูง่ายเพราะว่าผมไม่อยากให้ฝรั่งเรียกโอมโอมโอมอะไรเงี้ยมันจะดูแบบโอโอโออะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะให้เขาเรียกนี้ก็เลยเป็นเจ้าโอมที่เป็นที่มาของ
อ๋อ
J.O. ครับผม
ครับผมทีนี้เข้าจุดเริ่มต้นครับพี่เจโอของการเข้ามาเริ่มเล่นบาสหรือรู้จักกีฬาบาสเลยจุดเริ่มต้นเป็นไงบ้างครับ
จุดเริ่มต้นก็คือคุณพ่อเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลคุณพ่อเนี่ยเล่นบาสอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเกือบจะติดทีมชาติแล้วทีนี้เขาต้องไปเลือกทำงาน เป็นอาจารย์นะครับเขาก็เลยต้องไปอยู่ต่างจังหวัดที่อ่างทองทีนี้เขาคงมีความฝันเล็กๆว่าตัวเองไม่ติดทีมชาติก็คงอยากให้ลูกชายติดทีมชาติผมรู้จักบาสเกตบอลเพราะคุณพ่อ
ครับ
ก็สอนผมเล่นตั้งแต่10 ขวบ ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นไปจนถึงปัจจุบันจนถึง34ผมก็เลิกเล่น
แล้ว ทีนี้พอมาถึงโอกาสที่ตอนที่พี่เจโอได้ไปเล่นที่อเมริกาครับพูดถึงตรงนี้สักนิดนึงครับ
ก็ตอนนั้นผมอยู่ที่เมืองไทยนี่แหละแล้วก็สิงห์เขาเป็นสปอนเซอร์ Minor League อยู่ที่นู่น นะครับแล้วเขาก็ติดต่อ มาทางสยามสปอร์ต ว่าอยากจะหานักกีฬาไทยไปหนึ่งคนเพราะว่าถ้าสิงห์เป็นสปอนเซอร์ลีกเขาต้องการคนไทยหนึ่งคนไปเล่นเขาก็ติดต่อตอนสมัยนั้นก็คือพี่ปราโมท ที่เป็นดาราเอเชีย
ครับ
แต่พี่ปราโมทอายุเยอะแล้ว30กว่าแล้วฮะเขาก็เลย บอกว่ามีรุ่นน้องคนหนึ่งแนะนำก็คือเป็นผมเขาก็เลยเลือกตัวผมไปเล่นที่อเมริกาผมเลยได้รับโอกาสตรงนั้นไปเล่นที่อเมริกา
ครับในตอนนั้นนะครับใจเราเป็นไงบ้างครับ
แต่ตอนนั้นไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เพราะว่าผมอายุ14ผมมีความฝันว่าผมอยากจะเล่นบาสอาชีพครั้งแรกคนแรกที่เมืองไทย
ครับ
ผมแล้วอีกอันนึงก็คือผมอยากไปเล่นบาสที่อเมริกา อันแรกเนี่ยผมต้องใช้บทพิสูจน์อันที่2เนี่ยผมแค่ซื้อตั๋วไปเล่นที่อเมริกาผมก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วผมอยากจะพิสูจน์ตรงนั้นเพราะว่าตอนที่ผมไปตอนอายุ14ครูเคยให้ผมไปเล่นอายุ18ที่ฟิลิปปินส์แล้วมีโค้ช
ครับ
PBA เนี่ยเขาเห็นแววเขาตอนนั้นมีเด็กทั่วประเทศเลยนะสิงคโปร์ย่านเราเนี่ยแล้วก็มีเด็กฟิลิปปินส์อีกประมาณสัก 10-20 คนอยู่ในนั้นเลย
ครับ
อายุ18นะแคมป์อายุ18แล้วหลังจากที่กินน้ำเขาก็ให้ผมทำทักษะให้ดูโค้ชพวกนั้นคือโค้ช PBA ทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วเขาก็เรียกผมคนเดียวแล้วผมก็ไปกินน้ำแล้วกลับมาแล้วเขาก็ถามว่าผมอายุเท่าไหร่ผมบอกว่า14ตอนนั้นผมพูดภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยเก่งแต่ครูเขาพูดผิดคำว่า 18 มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอายุ14แต่เขาสามารถเขาเห็นอะไรบางอย่างสำหรับตัวเรา
ครับ อ่าครับ ครับ
แล้วถ้าครูเขาพูดไม่ผิดล่ะถ้าเขาพูดว่า14ล่ะ
อ่า ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้คนไทยเนี่ยสามารถพิสูจน์ให้เห็นว่าเฮ้ยมันไม่ได้ด้อยกว่า
ครับ
ประเทศอื่นเลยนะ
ครับ
ก็เลยฝันว่าขอลองได้ไหมอยากจะลองเป็นนักบาสไทยคนแรกที่ไปเล่นที่ไหนก็ได้ขอให้เขาจ้างเล่นน่ะ
ครับ
ให้มันเป็นอาชีพได้จริงๆเพื่อปลดล็อกว่าประเทศไทยเล่นบาสอาชีพไม่ได้แน่ซึ่งตอนนั้นน่ะฟุตบอลยังไม่เป็นอาชีพเลย
ครับ
ผมก็เริ่มคิดตรงนั้นตั้งแต่อายุ14แล้วผมไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
ครับ
แต่ในระหว่างทางนั้นน่ะ ผมเตรียมพร้อมตัวผมเองตลอดเวลาโดยการฝึก skill ผมฝึกหนักมากหนักมากจริงๆผมสามารถยิงบอลตั้งแต่6โมงยัน6ยันบ่ายโมงยัน6โมงแล้ว6โมงซ้อมถึง3ทุ่มแล้วพรุ่งนี้เช้าก็มาต่อนี่คือกิจวัตรประจำวันของผมจริงๆ
ตอนที่อยู่ที่นู่นเนี่ยมีเรื่องดีๆอะไรบ้างฮะ
ทุกครั้งเป็นเรื่องที่ดีหมดเลยตั้งแต่ผมลงไปสนามครั้งแรกผมจำได้เลยว่าผมลงไปปุ๊บวันคืนแรก ผมถึงตอนคืนแล้วพอตอนเช้าก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ของลีกเขาก็ถามว่าอยู่จะซ้อมเลยไหม ไอ้คำนี้คำแรกผมก็รู้สึกแบบ หัวใจพองโตมากประมาแบบทั้งตื่นเต้นทั้งอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาไปเลยว่าซ้อมเลย
ครับ
ตอนนั้นก็ยัง jet lag ก็ช่างมันเลยอยากซ้อมเลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
แล้วตอนนั้นมีคนสนิทอะไรกับใครบ้างไหมฮะ
ไม่มีเลยแต่ว่ามีพี่นักข่าวที่ไปอยู่ติดตามผมตลอด
ครับ
พี่นักข่าวที่อยู่ในสนามกีฬาพี่นกบัวบาน
ครับ
ติดตามผมตลอดแล้วปัจจุบันแกก็เป็นพี่สาวที่ดี สำหรับผมมากๆอะไรเงี้ยถ้าถามความรู้สึกที่ดีก็คือตั้งแต่ผมเหยียบแผ่นดินที่อเมริกาผมรู้สึกดีหมดเลยเพราะว่าทุกย่างก้าวที่ผมเดินอยู่นั้นคือประสบการณ์ใหม่สำหรับผมแต่ทุกอย่างมันก็มีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีมันทำให้ผมรู้ว่า ร่างกายผมยังไม่แข็งแรงพอที่จะทำตรงนี้ skill ผมไม่แพ้เขาไม่ได้เด่นไปกว่าเขาแต่สามารถเล่นได้กลมกลืนได้คือไปปุ๊บไม่ได้ดูว่าเอ้ยคนนี้อ่อนไม่มี
ครับ
ผมเล่นกับเขาได้ไม่ว่า skill การยิงไม่ว่า skill การข้าม skill ทุกอย่างที่ผมฝึกในประเทศไทย ผมใช้ได้หมดเลย
การปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมมีมุมอะไรตรงนี้ไหมฮะ
ผมว่ามันมีมุมในเรื่องของการโดนตบหน้ามากกว่าตบหน้านี่หมายความว่าเป็นเชิงการเปรียบเทียบ
ครับ
เราเล่นบาสที่เมืองไทยเนี่ยวัฒนธรรมของการเล่นคือมันไม่มีการปะทะเยอะขนาดนี้แต่พอไปอเมริกาปุ๊บมันกลายเป็นเบียดมันเบียดเราเข้ามาเลยเบียดเข้ามาผมยืนกันอยู่แล้วเขาเบียดเข้ามาด้านข้างของผมเนี่ยจุกเลย
ครับ แต่เขาไม่ได้โกรธได้เกลียดอะไรเรานะเป็นอยู่ในเกมโอเคครับ
ไม่ได้เกลียดคือนี่วิธีการเล่นของเขา ปึ้งปุ๊บผมจุกอยู่สักพักหนึ่งแล้วผมก็ทรุดลงไปแล้วผมก็ ตอนนั้นยังซ้อมอยู่ผมเลยรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่ามันไม่ใช่ในแบบบาสเกตบอลที่เราเคยเล่นแล้วนะ ฉะนั้นเราต้องเอาตัวรอดให้ได้ผมก็เลยเริ่มที่จะต้องเอาตัวรอด ให้ได้จากการเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมการเล่นของไทยจากไทยไปเป็นอเมริกา
ครับ
ผมก็เลยเริ่ม aggressive มากขึ้นทั้งเรื่องของการบุกการรับถามว่า มันยากไหมมันก็ไม่ได้ยากแต่มันก็ใช้เวลาเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ skill มันเป็นเรื่องของ mindset ด้วย
ครับ
mindset เนี่ยสำคัญที่สุดเลยถ้าเราจะไปอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆสิ่งแรกที่เราต้องทำคือบางทีอาจจะยังไม่ต้อง เด่นมาเลยแต่เราต้องอยู่รอดให้ได้ก่อนเพื่อให้ชินกับสภาพแวดล้อมนั้นและเมื่อเราชินกับสภาพแวดล้อมนั้นน่ะเราก็จะรู้ว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้าง
ครับผม ครับผม ช่วงเวลาที่มีอุปสรรคแล้วก็การแบบ ท้อใจอย่างเงี้ยครับ อยากให้พูดสักนิดนึงฮะ
มันมีอย่างหนึ่งคือบางครั้งไอ้เรื่องของการท้อเรื่องว่าบางทีแบบเราเล่นไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องพวกนี้มันทำให้เราปรับตัวได้แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกไม่ดีและเสียใจมาตลอดก็คืออาการบาดเจ็บของทั้ง2ซีซั่นที่ผมไป
ครับ ครับ
คือผมไปปุ๊บผมจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นข้อเท้าพลิกในฤดูกาลแรกฤดูกาล2นี่หนักสุดเลยที่ทำให้ผมต้องเลิกจากการเล่นที่อเมริกา จากทีมโรเชสเตอร์ก็คือลูกสะบ้าผมหลุดครั้งที่2
ครับ
ผมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะส่งต่อให้กับน้องๆในเยาวชนรุ่นหลังเพราะว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่หมกมุ่นกับการฝึก skill มาก
ครับ
เพราะผมมี mindset ที่ผิดกับการเล่นการฝึกร่างกายที่แข็งแรงถ้าผมเอาเวลาครึ่งหนึ่งของการฝึก skill หรือประมาณสัก 30% ในการฝึก skill ของผมไปใส่ใน weight training ผลจะไม่จบแบบนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เป็นก้าวที่มันผิดพลาดสำหรับผมเพราะผมมี
ครับ
mindset ผิดตรงที่ว่า ผมจะเล่น weight ขาไปทำไมในเมื่อผมกระโดด dunk 2มือสบายๆผมจะเล่น weight แขนไปทำไมในเมื่อคนที่เล่น weight แขนยังยิง3แต้มใกล้กับผมผมยิงไกล2ก้าวแล้วอะเปอร์เซ็นต์ผมดีกว่าคนเล่น weight ยิงเปอร์เซ็นต์ธรรมดา
ครับ
นี่คือ mindset ที่ผิดมหันต์เลย เราไม่ต้องการเล่น weight เพื่อที่ต้องการแบบทำให้มันแข็งแรงขนาดนั้นเราต้องการในเรื่องของความยาวนานในการเล่น
ครับ
ความยาวนานในการใช้ skill ในสนาม
ครับ
การรักษาการป้องกันการบาดเจ็บ หรือมันถ้ามันเกิดขึ้นมันอาจจะน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีใครไกด์ผมอะมันไม่มีใครไกด์ผมในเรื่องนี้มันไม่มีใครสร้าง mindset ที่ถูกต้อง ตรงนั้นให้เราเข้าใจ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆมากๆมากๆเลยเพราะว่าทุกวันนี้มันยังเคยมีคำถามวนในหัวเหมือนกันว่าถ้าผมไม่เจ็บผมไปได้ไกลขนาดไหนเพราะผมบอกคุณแม่แล้วว่าตอนที่ผมอยู่โรเชสเตอร์ปี2ผมไม่กลับมาเมืองไทยแล้วนะผมขอเล่นบาสที่อเมริกายาวผมอยากรู้ว่าผมจะไปได้ไกลขนาดไหนคือ G League อยู่ในหัวผมแล้วอะผมอยากจะลองไปคัดที่ G League แต่สุดท้ายพอลูกสะบ้าหลุดก็เลยต้องกลับมาใหม่อะไรเงี้ยครับ
พอเจ็บเสร็จแล้วเนี่ยครับพอระหว่างที่นั่งเครื่องบินกลับที่ไทยตอนนั้นมีความคิดอะไรในหัวบ้างฮะ
เป็นความว่างเปล่าเพราะเราไม่รู้เลยว่าเราจะทำอะไรเหมือนเรากำลังต้องไปเริ่มที่เมืองไทยใหม่อีกครั้งหนึ่งเราไม่รู้จะทำอะไร
ครับ
แต่รู้แน่ๆว่าต้องกลับไปเรียนให้จบเพราะว่าเรายังค้างปริญญาโทอยู่ ก็แค่นั้นเองหลังจากจบปุ๊บเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วก็คือปล่อยให้ชีวิตพัดพาผมไปเลยผมจะไปพัดไปตรงไหนก็ไปเลยผมก็ไม่รู้แล้วตอนนั้นเพราะผมก็ไม่ได้วางแผน second plan ไว้เลยว่าถ้าผมไม่เล่นบาสที่อเมริกาผมจะทำอะไรเพราะผมกะว่าผมอยู่อเมริกายาว
ครับ
ผมกะว่าผมเล่นบาสเสร็จผมจะทำงานอะไรอยู่ที่อเมริกายาวดันลูกสะบ้าหลุดทำอะไรไม่ได้แล้วกลับมาก็เลยเป็นนั้น
ครับ ผมเห็นว่าพี่ J.O เนี่ยคุยกับเพื่อนคนหนึ่ง แล้วก็บุคคลคนนั้นเนี่ยบอกกับพี่ J.O ว่าให้ตั้งเป้าหมายใหม่ เล่าตรงนี้สักนิดนึงฮะเรื่องราวเป็นยังไง
เพื่อนผมอะเพื่อนสนิทผมเขาก็บอกว่าเขาชื่อพลอยลุมทอง
ครับ
แล้วก็เขาก็บอกว่าลองเขียนเป้าหมายใหม่ไหม ผมก็เลย ลองดูแล้วกันนั่นเป็นครั้งแรกที่ผมเริ่มลองคุยกับตัวเองดูอีกทีหนึ่ง
ครับ
ว่าจริงๆแล้วผมทำอะไรได้และผมอยากทำอะไร ซึ่งตอนนั้นกลายเป็นว่าเราเริ่มหาคำตอบจากตัวเราเองก่อนก็เขียนว่าเรายังชอบเล่นบาสอยู่แล้วเราก็อยากจะถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของบาสเกตบอลของเราเนี่ยไปให้กับเด็กรุ่นหลังเพราะเราก็กลายเป็นว่าเหมือนเรายังไม่สุดจากการเล่นอาชีพของเราที่อเมริกาเหมือน
เหมือนหนังเรื่องนี้ยังไม่จบ
มันยังไม่จบอ่ะมันอยู่ดีมันกลายเป็นแบบเฮ้ยเจ็บแล้วหยุดเลยอ่ะทั้งที่โอกาสมันพร้อมแล้วอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีมันหยุดเลยมันทำให้รู้สึกว่ามีอารมณ์ค้างคาใจว่าเฮ้ยเราอยากรู้จังเลยว่าถ้าเราไม่เจ็บเราไปได้ไกลขนาดไหน
ครับ ครับ
ฉะนั้นมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เราน่าจะเอาความรู้ของเราเนี่ยไปถ่ายทอดให้กับเด็กรุ่นหลังนะเพราะผมไม่อยากให้ความรู้หรือประสบการณ์อะไรต่างๆมันตายไปกับตัวผมนะ
ครับ
ผมอยากให้เด็กไทยสักคนไปได้ไกลกว่าผมอันนี้คือสิ่งที่ผมตั้งเป้าไว้เลยต้องมีคนไปได้ไกลกว่าผมถ้าผมไปได้ต้องมีคนไปได้ไกลกว่าผม
ปัจจุบันเนี้ยพี่เจโอเอาทัศนคติตอนที่เล่นตอนหนุ่มๆมาสอนหรือว่า มันเป็น mindset ชุดใหม่เลย ที่สอนกับน้องๆฮะ
เป็นชุดใหม่เพราะว่าผมสมัยก่อนผมอยู่กับบาสเกตบอลผมอยู่กับผลแพ้ชนะ โลกของผมมันจะแคบไปด้วยบาสเกตบอลจะพูดแคบก็ไม่ได้มันพอดีกับบาสเกตบอลไปเลยแต่พอเราเป็นโค้ช มันกลายเป็นว่าหรือว่าเราใช้ชีวิตมากขึ้นเราโตขึ้นเราเห็นภาพมุมมองที่มากขึ้นมันกลายเป็นว่า โลกเราใหญ่กว่าบาสเกตบอลผมเห็นความเป็นมนุษย์มากขึ้นในเรื่องของการส่งความรู้ชุดหนึ่งไปให้กับเด็กอีกคนหนึ่ง
ครับ
เพราะปกติถ้าผมเล่นบาสเกตบอลผมจะบอกเลยว่าทำไมเด็กคนนี้ทำไม่ได้ทำไมเด็กคนนี้ทำไม่ได้
ฮะ
ทำไมเด็กคนนี้ทำไม่ได้ทำไมถึงทำไม่ได้ทำไมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นแต่พอสุดท้ายปุ๊บมันกลายเป็นว่าผมเข้าใจเด็กคนนี้มากขึ้นว่าทำไมเขาถึงทำไม่ได้เขาติดขัดตรงไหนผมมีปัญหาอะไร ในตอนที่ผมเรียนรู้จากบาสเกตบอลตอนเด็กเขาก็จะมีปัญหาเหมือนกัน
ครับ
และในทางกลับกันมันไม่ใช่ปัญหาในสนามอย่างเดียวมีปัญหานอกสนาม อะไรต่างๆนานา
ครับ
ฉะนั้นเมื่อผมเป็นคนที่อายุโตขึ้นเรียนรู้บาสเกตบอลมากขึ้นเห็นโลกกว้างขึ้นเข้าใจชีวิตมากขึ้น จากความผิดพลาดในชีวิตผมที่มันเยอะซะเหลือเกินเนี่ย มันเลยทำให้รู้สึกว่า สิ่งที่ดีๆและสิ่งที่ผิดพลาดเราควรจะเอามาต่อยอดให้กับ คนรุ่นหลัง
มาถึงวันนี้ครับ มีบทบาทเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งบทบาทคือเป็นบทบาทคุณพ่อ เล่าให้ฟังสักนิดนึงครับเป็นลูกชายอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
ลูกชายชื่อน้องโฮมี่ครับอายุ7ขวบ
ครับผม ทีนี้เนี่ยลูกชายคนนี้เนี่ยครับพี่เจโอสอนเขาหรือว่าให้คำแนะนำเนี่ยกับ
ครับตอนนี้7 ขวบ
ถ้าเปรียบเทียบนะครับกับนักกีฬาเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงบ้างฮะ
แต่ต่างตรงที่ว่าถ้าในบทบาทของความเป็นพ่อเราก็จะสามารถเข้าไปอยู่ในชีวิตเขาได้เช่นเราบางทีเราอาจจะตัดสินใจเขาได้ถ้านักกีฬาอย่างเงี้ยผมจะให้ option เขาให้เขาเห็นว่าดีไม่ดีและให้ผมให้เขาตัดสินใจเอง
ครับ
ผมไม่สามารถเข้าไปอยู่ในชีวิตเขาได้
ครับผม
แต่ลูกชายเนี่ยบางทีผมเข้าไปอยู่ในชีวิตเขาเช่นอันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำนะ
ครับ
ผมไม่เคยบังคับเขาเรื่องของการเล่นบาสเกตบอลไม่เคยมายัดเยียดอะไรที่ตัวผมเป็นเองเหมือนทุกคนจะคิดว่าผมเป็น J.O ผมไปเล่นบาสอาชีพที่อเมริกาผมต้องยัดเยียดลูกบาสให้กับลูกชายผม
ครับ
ตามความจริงคือผมไม่ได้ยัดเยียดอะไรให้เขาเลยผมยื่นให้เขาจริงแต่ผมยื่นให้ตอนประมาณ 6-7 เดือนเพื่อให้เขาฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก ให้แค่เขาขยำนิ้วแค่นั้นเอง
ครับ
แล้วผมก็เอาห่วงเพื่อให้เขาฝึกตา coordination ของตาและมือแค่นั้นเอง
ครับ
หลังจากนั้นมาเขาไม่ปล่อยเลย
ในวัย7 ขวบตอนนี้นะครับเล่าให้ฟังสักนิดนึงครับว่าตอนนี้เขาสนใจอะไรอยู่ครับ passion อะไรของเขาตอนนี้
Passion ของเขาคือเขาดู NBA เยอะมากแล้วก็ ด้วยอะไรก็ไม่รู้อะเขาบอกว่า เขาอยากจะเป็น อยากไปเล่นบาสที่ NBA
ตกใจไหมครับพอได้ยินคำนี้
ไม่ตกใจเพราะว่าไม่รู้จริงหรือเปล่าสักพักเริ่มพูดครั้งที่สอง
มีครั้งที่สองแล้ว
มีครั้งที่สอง
ครับผม
ผมก็เลยพอมีครั้งที่สองปุ๊บผมก็พูดแล้ว NBA ไม่ง่ายนะ NBA ต้องฝึกซ้อมนะไม่ง่ายเลยนะต้องซ้อมเยอะ ต้องซ้อมมากกว่าคนอื่นต้องมีความรับผิดชอบก็ปล่อยผ่านอีกพูดครั้งที่3คราวนี้พอครั้งที่3ปุ๊บผมซ้อมจริงเลยผมซ้อมในลักษณะของเด็ก ในพื้นฐานของเด็ก7ขวบแต่ว่า ต้องใช้ความพยายาม
ครับ
หนักกว่าคนอื่นเขา เขาทำ และเขาก็ยังทำอยู่ผมถามวันนี้ก็ยังมีความคิดตรงนั้นอยู่ผมก็เลยบอกว่า พอครั้งที่3แล้วผมเห็นความทุ่มเทของเขาคือไม่ใช่แค่พูดแล้วเขารับผิดชอบในสิ่งที่เขาพูดแล้ว
ครับ
มันก็เลยส่งให้ผมมีความฝันเหมือนเขาเหมือนกันว่าผมอยากจะช่วยเขาให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของ NBA เขาก็เป็นคนสร้างความฝันให้กับผมอีกครั้งหนึ่งว่าผมอยากจะลองให้ลูกชายผมเล่น NBA สักครั้งหนึ่งเป็นจริงไม่เป็นจริงผมไม่รู้ หลังจากที่ผมได้ไปเล่นบาสที่อเมริกาผมไม่เคยดูถูกความฝันใครเลยสักนิดเดียวเพราะผมขนาดของผมเองแม่งอยู่ดีๆมันยังเป็นจริงได้เลยผมก็ไม่เคยคิด
แล้ว มาได้แบบเหมือนเป็นชีวิตในฝันเลย
ใช่
ครับ
แล้วถ้าคนอื่นล่ะผมคิดว่าอะไรมันเป็นไปได้ทั้งนั้นนะอยู่ที่ว่าคุณนะเตรียมพร้อมกับโอกาสหรือเปล่า
ครับผม
โอเคถ้ามันไม่เกิดขึ้นแต่ว่าคุณเตรียมทำตัวเตรียมพร้อมโอกาสผมว่ามันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นตัวคุณอยู่แล้วล่ะ
ครับผม
แต่ถ้าคุณไม่เตรียมพร้อมโอกาสและโอกาสดันมาแล้วคุณเฟลแล้วคุณไม่สามารถคว้าโอกาสนั้นได้ผมว่าเสียใจหนักกว่าการที่คุณไม่ทำอะไรเลยมากกว่าผมก็เลยรู้สึกว่า ลองดู
ครับผม
ฉะนั้นลองสักตั้งผมไม่มีอะไรผิด หรือถ้าอนาคตเขาเป็นไปไม่ได้ผมรู้สึกว่าผม happy กับการที่ผมได้ชีวิตความเป็นพ่อกับลูกแล้ว
ครับ
งั้น ผมว่ามันมีกิจกรรมอะไรที่เราได้ทำด้วยกัน
ครับ
มีความฝันด้วยกันผมว่าแค่นี้ผมก็มองว่าสวยงามแล้ว
ครับ สุดท้ายครับอยากให้พี่ J.O. ฝากกับรุ่นน้องหรือไม่ก็ ผู้ปกครองหรือไม่ก็วัยรุ่นที่กำลังจะสนใจหรือยังอยู่ในเส้นทางกีฬาบาสอยู่ตรงนี้ครับอยากให้ฝากนิดนึงครับ
ก็สำหรับน้องๆที่อยู่ในเส้นทางบาสเกตบอลเหมือนพี่ในปัจจุบัน
ครับ
นะครับก็อย่างแรกเลยก็คืออยากให้น้อง รักกีฬาชนิดนี้นะครับแล้วก็ ลองคุยกับตัวเองจริงๆว่าถ้าเรารักกีฬาชนิดนี้เราต้องทำอะไรกับมันบ้างเพราะฉะนั้นพี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าน้องรัก อะไรบางอย่างแล้วไม่มีใครจะมาบอกว่าน้องต้องทำอะไรบ้างจะรู้ได้ตัวเองว่าเอ้ยฉันรักอันนี้
ครับ
ฉันก็จะหาเวลามาทำ ฉันรักอันนี้ฉันก็จะหาเวลามาทำ ฉันเมื่อยจะตายฉันไม่อยากทำแต่ฉันรักอันนี้ฉันก็จะหาเวลามาทำเพราะฉะนั้น อย่างแรกเลยพี่อยากจะให้น้องรักกีฬาชนิดนี้จริงๆเมื่อรักแล้วลองเปลี่ยนมาเป็นแผน ลองเปลี่ยนมาเป็นเป้าหมายแต่ละวัน แล้วก็ลองใช้บาสเกตบอลเนี่ย พัฒนาตัวเองขึ้น ในเรื่องของทักษะเอ่ยในเรื่องของทักษะ skill ในเรื่องของการเล่นเอ่ยทักษะชีวิตเอ่ย
ครับ
ความรับผิดชอบความอดทนความมีวินัยอะไรต่างๆที่กีฬาหลายๆชนิดสอนเรา
ครับ
นั้นอยากจะฝากถึงน้องๆทุกคนที่เล่นบาสเกตบอลนะครับ ขอให้พัฒนาตัวเอง ตั้งใจพัฒนาตัวเองฝึกซ้อมแล้วก็เอาชนะตัวเองให้ทุกวันตั้งเป้าหมายและให้รางวัลตัวเองโดยการที่คุณชนะบางอย่างจากเป้าหมายเล็กๆของคุณทุกๆวันแล้วก็สนุกไปกับมันสำคัญคือสนุกต้องสนุก
ครับ
ถ้าเล่นเล่นไม่สนุก มันไม่สนุกอ่ะมัน
คือจริงๆกำลังที่พี่ J.O. กำลังจะบอกตึงเกินไปก็ไม่ดี
ไม่ดี
หย่อนเกินไปก็ไม่ใช่
ก็ไม่ดี
ครับผม
ผมว่ามันต้องสนุกและ enjoy ไปกับมันเพราะว่าช่วงชีวิตเราเราเดินไปเรื่อยๆผมว่าเราไม่ควรจะลืมความสุขเล็กๆในสิ่งที่เราได้ทำครับผม
ครับ แล้วก็รวมถึงผู้ปกครองนิดนึงครับฝากถึงผู้ปกครองหน่อยฮะ
ถึงผู้ปกครองเนี่ยผมต้องขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่สนับสนุนให้ลูกเล่นบาสเกตบอลเพราะว่า อย่างที่บอกว่าบาสเกตบอลมันไม่เป็นแค่กีฬาอย่างเดียว
ครับ
มันทำให้น้องๆหลายคนรู้จักตัวเองมากขึ้นนอกจากนั้นเราเรียนรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความเป็นทีมเรียนรู้ที่จะสื่อสาร
ครับ
เพราะว่ากีฬาเป็นทีมถ้าเราไม่พูดกันเนี่ยมันก็ยากแล้ว
ครับ
ฉะนั้นการสื่อสารก็คือการเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในสังคมจะทำยังไงที่จะดึงศักยภาพของเพื่อนให้มาจะทำยังไงที่ให้เพื่อนช่วยเราป้องกันช่วยเราบุก
ครับ
จะทำยังไงให้เราเล่นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มันมีวิธีการสื่อสารมากมายซ่อนอยู่ในนั้นฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าเมื่อเราเอากีฬามาอย่าคิดว่ามันคือกีฬามันเป็นสถานการณ์มันหาเงินไม่ได้แต่จริงๆแล้ว มันช่วยอะไรได้มากกว่านั้นเรื่องพัฒนาศักยภาพร่างกายทำให้ร่างกายแข็งแรง
ครับ
2. พัฒนา skill 3. ทำให้ลูกรู้ว่าจะพัฒนาตัวเองยังไงจะชนะตัวเองได้ยังไงผมว่าสำคัญที่สุดก็คือการที่เด็กรู้จักการเอาชนะตัวเองทุกวันการที่เด็กรู้จักสร้างเป้าหมายของตัวเอง ผ่านกิจกรรมที่เราได้เล่นอยู่เนี่ย
ครับ
ผมว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในยุคปัจจุบันที่มันต้องมีเพราะวันนี้ปัญหาของผมผู้ปกครองของผมผมก็เป็นผู้ปกครองเหมือนกัน
ครับ
ปัญหาของผมก็คือผมกำลังสู้อยู่กับสกรีน
อ่าอ่าหน้าจอทุกอย่าง
ผมกำลังสู้ ทุกอย่างผมกำลังสู้อยู่กับสกรีน
อ่าครับผม
ฉะนั้นถ้าลูกผมอยากจะเล่นอะไรอย่างหนึ่ง ผมสนับสนุนเพราะผมกำลังสู้กับสกรีนเพราะปัจจุบันต้องยอมรับว่า โลกปัจจุบันเนี่ยเราแยกสกรีน ขนาดเรายังทำไม่ได้เลย
ห้ามไม่ได้ครับจะห้ามเลยนี่ห้ามไม่ได้
ห้ามไม่ได้ แต่เราสามารถแบ่งเวลาของเขาตรงนั้นนะ
ครับ
มาใช้ในกิจกรรมได้ฉะนั้นถ้าลูกผู้ปกครองทุกท่านเล่นกีฬาบาสหรือกีฬาอะไรก็ตามแล้วเล่นบาสเกตบอลผมว่าเราควรสนับสนุนเขา
ครับผม โอ้โหวันนี้มีประโยชน์มากครับแล้วก็สาระมาเต็มยังไงขอขอบคุณมากครับพี่เจโอขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ